เทรด1%ยากไหม ของพอร์ตพี่อ่ะ
1%
พี่ว่ายากไหม
ไม่ยากไม่ยาก ถ้าเรามี
ใครว่ายากบ้าง ใครว่าไม่ยากบ้าง1%นะสมมติมองไม่เห็นภาพผมเข้าใจมีทุน100เหรียญเทรด 1% ต่อวันวันละกี่เหรียญ
หนึ่งเหรียญ
วันละ1เหรียญยากไหม
ไม่ยาก
เอายากหรือไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยากเมื่อเช้ายัง
ไม่ยาก
ไม่
ได้20 กว่าเหรียญ
พี่ตั้งใจฟังให้ดีนะเดี๋ยวผมจะพาพี่รวย ผมใช้คำนี้นะ
อืม
พี่อัดไปด้วยนะ 1% ต่อวันยากไหมครับ
ไม่ยาก
เอาใหม่ค่ะโค้ชเมื่อกี้
พูดแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่แป๊บนึงหนึ่งสองสาม
โอเค
อ่ะ
1% ต่อเดือนยาก
1% ต่อวันยากไหมครับ
ไม่ยาก
ไม่ยากค่ะ
พี่รู้ไหมถ้าพี่ทำได้ทุกวันแบบมีวินัยนะ
อืม
เดือนหนึ่งพี่จะมีกำไร 20% เยอะไหม
อืม
เยอะ
เยอะ
แล้วทุกวันนี้เทรดวันละกี่เปอร์เซ็นต์
อ่า
ไม่มี เทรดตามดวงเดียวดวงกูมาวันนั้นดวงกูเปิดพอดี
ฮะ
จริงไหมครับ ดวงเปิดก็ไปไหมครับ มีใครปิด1เหรียญแล้วปิดเลิกมีไหม
ไม่มี
ไม่มีโอ้โหแทบจะพกคาราไมล์เลยคันไปหมด
อ่ะ
สัญญามันมาอีกแล้ว
อืม
พี่ฟังให้ดีนะ 1% ของทุกคนไม่เท่ากันเพราะพอร์ตไม่เท่ากันจริงไหมครับ
อืมจริง
ถ้าพี่เทรดวันละ 1% เดือน 20% นะ มองกับการมีทุน100เหรียญ พี่กำไร 20% ต่อเดือนเยอะไหม ไม่เยอะหรอก 20% เท่าไหร่20เหรียญเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
20 เหรียญ600
กดหน่อย เท่าไหร่นะ เท่าไหร่ครับ พอกินไหม ปกตินะเพราะต้นทุนพี่มันน้อย แต่เรามองกลับกันถ้าพี่มีทุนแสนเหรียญล่ะ
อืม
แล้ว 1% เท่าไหร่
โอ้โห
1%เท่าไหร่แสนเหรียญ
10,000
หมื่นเหรียญเป็นเท่าไหร่
สาม
30,000
300,000 กว่า
1%
300,000 กว่า
ผมพูดให้พี่เห็นภาพที่สุด ธุรกิจอะไรบ้างที่ได้เดือนละ 20% ต่อเดือนเอาความจริงๆนะ พี่ว่าเจ้าของโรงแรมลงทุน20ล้านได้ 20% ถึงต่อเดือนถึงไหม
ไม่
ไม่มีทาง พี่ต้องเข้าใจหลักการลงทุนก่อนนะพี่มี100เหรียญ พรุ่งนี้จะเป็นเศรษฐีได้ไหม
ไม่ได้
แต่ถ้าพี่อดทนมันได้พี่ก็เป็นเศรษฐีได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นวินัยสำคัญนะอย่าเทรดแบบ ตามดวงไม่ work แต่ถ้าพี่สนุกไม่คิดมากโอเค
อืม
แต่ถ้าพี่เทรดโดยความเข้าใจวันละ 1% แบงก์ปีหนึ่งเขาให้พี่ 1.5% กลมๆนะ
อืม
ปีละ
ปีละนะ
ของเราวันละ
ไม่
<laughs>
แล้วพี่ฝากไหมที่แบงก์
ไม่ฝากไม่มีเงินฝาก
เราถูกสอนว่าถ้ามีเงินเราก็เปิดบัญชีฝากไง ถูกไหมครับแต่เราไม่รู้แล้วเงินมันสามารถทำเงินได้เพราะนั้นวันนี้มันเป็นความรู้พี่ๆจริงๆถ้าพี่ทำวันละ 1% ทุกวัน เดี๋ยวดูนะว่าพี่จะได้เงินล้านยังไง
ว้าว
ผมให้พี่ดูอันนี้ตัวเลขไม่เคยหลอกใคร แต่สำคัญที่มีวินัยหรือเปล่า ถ้าพี่มีทุน100ทุน100 3,000 กว่าบาทจริงไหมครับ
จริง
พี่ได้เดือน 20% อาจจะไม่เยอะหรอก แต่ถ้ามันเป็นในรูปแบบดอกเบี้ยทบต้น คือเขาเรียกว่า snowball เนี่ย มันจะเพิ่มทุนให้พี่เอง ถามว่า 3,000 กว่าบาทยอมเสียได้ไหม ยอมเสียได้ไหมครับ ได้
3,000กว่าบาท
แต่กลับกันถ้ามันทำเงินให้พี่ระยะยาวได้ดีไหม
ดี
แต่มันต้องแลกกับคำว่าวินัย
วินัย
คำว่า
วินัยวินัย
1% ได้1เหรียญแล้วคันไหม เอาอีกไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เวลาผมพาเทรด0-0กำไร10เหรียญ เอาอีกไหม เอา
อ่ะ
วินัยคือ
วินัยต้องไม่เอา
พี่ต้องไม่ได้1 เหรียญจบ
อ๋อ อ๋อ
แล้วพัฒนามันไป
ค่ะ
สำคัญใครยืนระยะได้เนี่ย เกิดขึ้นจากว่าวินัยพี่มากพอไหม ลองยกตัวอย่าง
อืม
ผมยกตัวอย่าง1เหรียญ100เหรียญ กำไร 1% เท่ากับ1เหรียญ
อืม
เท่ากับว่ารวมกับทุนจะเป็น 101 วันที่2
อืม
ขนาดกำไรจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าทุนมันเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่วิธีการเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม แต่ทุนพี่มากขึ้นเก็บ100จุดเหมือนเดิม
อ๋อ
ง่ายไหม
เก็บ100 จุด
แล้วแต่พี่เซ็ตไง ตลอดเท่าไหร่อีกเรื่องนึงโอเค เอา 1% แล้วกันกลมๆกลมๆ
ค่ะ
พี่กำไร1เหรียญคือ 1% ครับ แล้วฉะนั้นพี่ก็ทำเหมือนเดิม ซ้ำๆซ้ำๆวิธีการเดิม นึกออกไหมครับ 1 เดือนน่ะ พี่จะมีรวมทุนนะ พี่จะมีเงินอยู่120กว่า 122เหรียญ ไม่เยอะ เยอะไหม แต่ถ้าพี่เปลี่ยนเป็น
122 เหรียญ
1,000เหรียญนะ ตรงนี้เป็นเท่าไหร่
โอ้โห
โอเค ถ้าพี่เป็น10,000เหรียญน่ะ
มือเหรียญ
ทำเหมือนเดิม ฟังให้ดีนะ ถ้าพี่10,000เหรียญแล้วพี่ทำเหมือนเดิม 1% ความเสี่ยงพี่ก็น้อย เพราะระยะในการเก็บมันแค่ สั้น แล้วจบ
อืมอืม
แล้วเลิก ลบแอปทิ้ง พรุ่งนี้ค่อยโหลดใหม่
ฮ่า
ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมกูว่าไม่ได้เปลืองคาราไม้แน่เลย
เฮ้ย เออ
เผลอๆเดี๋ยวกูกดให้กูแม่น
เออ
กดให้เพื่อนด้วย ไม่เอานะ พอร์ตใครพอร์ตมันนะ โอเคไหม เอาละ ลบได้พี่พรุ่งนี้ก็โหลดใหม่ได้ ได้ครับ แต่ไม่ต้องถึงขั้นกันท่านถึงลบแอปหรอกครับ
อ่ะ
ผมก็พูดเปรียบเปรยไปอย่างนั้นแหละกันพี่
เออ
เพราะว่าเวลาความโลภเรานี่แหละ มันทำให้เราพัง ใช่ เอาไป demo เลย ผมบอกพี่ฟังนะ วันนี้เราเทรด forex อะสิ่งที่มันจะทำให้เราเสียคือความโลภ
อืม
ถ้าพี่โลภทุกอย่างจบ พอโลภปุ๊บไอ้ที่เรียนมาทั้งหมดอะดูเทรนดูทำไม่ดูแม่งเลย จริงไหมครับ
จริง
กดผิดกดถูกกูไม่รู้อะไรนะอะไรนะอะไรนะหูฟังหูเอา bye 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 แล้วบึ้ง
อ่ะ
ไม่รู้เหตุผลจริงไหมครับ สุดท้ายโดนมาเป็นไง น้อยโอ้ยไม่น่ารู้งี้ รู้งี้ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าจะทำกำไรให้ตั้งเป้าของตัวเองด้วยนะครับว่าควรเก็บเท่าไหร่โดยความสามารถตัวเอง ผมไม่ได้บอกเก็บ 1% มันเป็นเรื่องที่ถูกแต่ผมก็บอกอันนี้คือง่ายสุดคือ 1% ถูกไหมครับอ่ะ1 เดือนพี่ได้นี้ ผ่านไป1 ปีได้เท่าไหร่พี่ต้นเปิดให้ดูหน่อยถ้าพี่ทำแบบนี้1 ปีนะ
โอ้
ตัวเลขไม่เคยหลอกใคร เมื่อกี้ 3,000 บาทใช่ไหมครับ
ค่ะ
หนึ่งโอ้โหตัวเลขเยอะเกินวะ
อันนี้คือร้อยเดียวเหรอคะ
100 เหรียญ
ร้อยเหรียญ
ผมจะ เอา
ป้า
มันจะทวีถ้าผมถึงบอกไงดอกเบี้ยทบต้นมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยเหมือนพี่เอาเงินไปฝากแบงก์1 ปีอ่ะเพราะฉะนั้นการเทรดพี่เหมือนเดิม พี่จะมีรายได้เท่าไหร่นะตอนนี้ 30,800ตาดีมากนะครับ
39,872
บาท
วันนี้บาทเหรอ
บาท
โอ้
จาก 3,000 เป็น3
39,000
39,000
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะแต่พี่เทรดไปไงมาจึงนึง ผ่านไป3 ปีเนี่ย4 ปีเลย เอาไปกี่ปีเอาดีกว่าทำมากี่ปี
อ่ะ
ทำมา5 ปีแล้วก็กำลังคิด
เออ
เอา
อยู่
เอาปี 2 ปี2
5 ปี
ปี2 ปี2ปี
อ่ะ อ่ะขอปีที่สอง
2เดี๋ยวขายฝันกันมาอีกเดี๋ยวในตูนเขางง
โอ
529,900
ครึ่งล้านแล้วนะครึ่งล้านนะทุน 3,000ครึ่งล้านแล้วนะเยอะไหม
้ ค่ะ
อันนี้2 ปี 2 ปี
เยอะเยอะเยอะ
เริ่มเยอะแล้วนะเริ่มเยอะแล้วเพราะอะไรครับเพราะจำนวนทุนมัน
เยอะขึ้น
มากขึ้น ปี3ครับนี่เหมือนเงินเก็บเลยนะ เก็บไปเรื่อย
โอ้โห โค้ดเลยแล้ว
โอ้โห
เท่าไหร่ครับ
7 ล้านเหรอคะ
7 ล้านเปล่า
7 ล้าน 7 ล้านแล้วก็
อันนี้ปีที่สามเหรอคะโค้ช
ใช่ครับ
ป้าด
เอาแล้วเอาแล้วความโลภเริ่มครอบงำ เห็นตัวเลขเยอะแล้วเป็นไงถามว่าเห็นพลังดอกเบี้ยต้นไหมครับ นี่ไง
สโนบอล
เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวเทคนิคนะ เกี่ยวที่เรื่องของวิธีคิดครับ
อืม
เพราะบางคนไม่มีเลย เทรดวันนี้พรุ่งนี้รวย อารมณ์มันซื้อหวยยี่กีอ่ะ
<laughs>
นึกออกไหม4 ปีเป็นไง
4 ปี
โอ้โห
4 ปีนี่เหมือนแบบ
โอ้โห
ชีวิตใหม่นะไปปลูกผักเลิกกันนะ
4 ปี 4 ปี
โอ้โห
4 ปีพี่
4 ปีเท่าไหร่ครับ102 ล้าน
ปัดโท
เลิกไหมแบบนี้
ไม่เลิก
ไม่เลิก
นี่ไง
เลิกทำไม
เลิกครอบนำแล้วไง เห็นไหม
ก็ทำไปเรื่อยๆลูกยังเล็กอยู่
100 กว่าล้านยังไม่เลิกเหรอ
แต่ก็ยังวันละหนึ่งเหรียญ
ไม่ 100 ล้านพี่ไม่พอชีวิตนี้ไม่พอเลยนะ
ยัง ลูกหลานเยอะ
คำถามอย่างนี้
โค้ชเครียดแล้วจะนั่งทำยังไงต่อ
คำถามอย่างนี้ เอางี้เอาผมถามในซูมด้วย พี่เคยคิดถึงเงิน100 ล้านไหม
คิดวันนี้ล่ะค่ะโค้ช
ที่พี่ไม่คิดเพราะว่าพี่ไม่มีวิธีการไง
ใช่
อืม
พี่ไม่รู้จะทำยังไงให้ได้เงิน100 ล้าน ให้ไปบนที่ไหนก็ทำไม่ได้จริงไหมครับ
จริง
ตัวเลขเหล่านี้ไม่เคยหลอกกันเลย มันตรงทั้งหมด ผมไม่ได้ทำตัวเลขมาหลอกนะแต่ผมว่าจะบอกพี่ฟังว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเทรดคือวินัยครับ
วินัยวินัย
คือถ้าวันนี้พี่ไม่รักษาวินัยตัวเองไม่มีทางครับ อันนี้สำคัญเลยนะ แต่ถามว่ายากไหมทุกคนบอกตอบว่าได้หมดถูกไหมครับทำได้ไหม 1% ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้แต่รักษามันได้ไหม
ได้ค่ะได้
เพราะถ้าพี่ทำแบบนี้นะครับ แล้วพี่ก็ทำในรูปแบบอะไรครับ นักโปรโมท ก็เห็นแค่นี้พอ
ค่ะ
ที่เหลือพี่ก็ไปทำอะไร
โปรโมท
โปรโมท
แล้วพี่ก็เอาเงินนั้นนะไปฟุ่มเฟือยตัวเอง ถือว่าอันนี้เป็นเงินเก็บถูกไหมครับ IB มันได้เยอะมากนะ ผมจะบอกว่าพวกผมวันนี้ผมเทรดกันนิดเดียวเอง เทรดกันจิ๊กเดียว พอละที่เหลือคืออะไรครับทำการตลาด แต่ถ้าวันนี้ผมชวนพี่เทรดเหรอ ผมบิวพี่ละกดเลย เดี๋ยวผมเทรดตามให้ ไปทุกวันเอาไหม ทุกคนอยากรวยเร็วหมด ถูกไหมครับ แต่ไม่เคยถามตัวเองเลยว่าเราพร้อมไหม
อืม
จริงไหมครับ ทุกคนอยากรวยหมดอยากรวยตื่นมาแล้วรวยอยากเป็นอย่างนั้นหมด skill เราได้ไหม ความสามารถเราได้เห็นไหมคนที่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งไม่เคยมีใครประสบความสำเร็จเลย
อืม
ถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นไงครับ
จนเหมือนเดิม
เดี๋ยวก็จน เพราะอะไร เพราะไม่รู้เรื่องการบริหารจัดการเงินเลย ญาติเยอะไหมครับพอถูกปุ๊บ
เยอะ
เยอะ
เรียบร้อย เพราะนั้นสำคัญนะ เรื่องนี้ผมเลยอยากว่าพี่ๆนะ ถ้าเข้ามาอยู่วงการนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญคือเรื่องของวิธีคิดพี่ เรื่องการบริหารจัดการพี่นะครับ แล้วก็วินัยสำคัญที่สุด เพราะนั้นพี่ต้องเรียนรู้เรื่องพวกนี้นะครับ วันนี้ให้มีเครื่องมือเฮล ดีขนาดไหนก็ตาม ถ้าพี่เทรดโดยไม่มีวินัยพี่ก็เสียอยู่ดี
อืม
แต่ถ้าพี่มีเฮลแล้วพี่ทำเงินกับมันได้โดยการพี่ไปช่วยคนที่เขาเทรดเสีย ไปสอนเขาที่เขาไม่รู้เรื่อง พี่ก็จะได้ค่า IB ครับ นั่นคือเงินที่พี่จะได้ ส่วนอันเนี้ยพี่ก็ทำมันเป็น checklist ทุกวันเนี้ย ที่ผมอยู่สถาบันอ่ะ ผมทำเป็นวัน แล้วติ๊ก วันนี้กดเข้าเป้าปุ๊บก็ติ๊ก ติ๊กทุกวัน พี่ต้นนี่เทรดมา6 เดือนใช่ไหม
5 เดือน6 เดือน
ตอนนี้ก็เป็นหลายแสนละ
โอ้
เทรดแล้วติ๊ก ที่เหลือคือไปสอน ถ้าพี่เทรดทั้งวันพี่จะสอนคนยังไง เทรดทั้งวันพี่จะทำไงครับ
ตาเป็นหมีแพนด้า
เผลอๆแฟนพี่ก็ไม่ได้คุย มึงอย่าเพิ่งยุ่งตอนที่กูติดไม้อยู่อย่าเพิ่ง
เลือก
จริงไหมครับ
จริง
อีกหน่อยไม่คุยกันละ เทรดเพื่อใช้ชีวิต บางคนเข้าห้องน้ำแม่งก็เอาโทรศัพท์เข้าไปด้วย อาบน้ำเปิดฝักบัวอยู่ยังดูกราฟอยู่เลย
<laughs>
เทรดเพื่อใช้ชีวิตนะครับ ไม่เอานะ วันนี้ไม่เอาเทรดตามเป้าตามเปอร์เซ็นต์ที่เราวาง ผมไม่ได้บอกว่า 1% คือวิธีการที่ใช่ แต่อยู่ที่พี่ๆเอง พี่จะเพิ่มเป็น 2% ได้ไหม พี่จะเพิ่ม 5% ได้ไหมได้ครับ อยู่ที่พี่เลยบางคนบอกฉันเก่งฉันเพิ่มฉันเทรดได้วันละ 10% ได้ แต่พี่รักษามันให้ได้ถ้าพี่รักษามัน stable ได้มันก็ทำเงินให้พี่ต่อได้
อืม
อันนี้สำคัญนะครับผมไม่อยากให้พี่เข้ามาแบบ เอาไว้รวยแล้ว แล้วก็ไปโชว์ว่ารวยแล้วเนี่ยวันนี้รวยแล้วไม่เอานะครับสุดท้ายเราจะไม่ได้เห็นกัน สักพักหนึ่งคนนี้ก็จะไป
อืม
คนนี้ก็หายไปคนนี้ก็จะเลิกไปนึกออกปะมันจะไม่เจอกันแบบนี้ นะครับเพราะนั้นเรียนรู้และเข้าใจกับมันนะเรายิ่งเป็นคนใหม่ยิ่งต้องเรียนเยอะครับ เราเป็นคนใหม่ยิ่งต้องเข้าใจกับมันเยอะครับ มันไม่หมูครับเกมนี้มันไม่มีอะไรที่ง่ายๆหรอกครับแล้วมันจะได้ตังค์ไม่มี มาถึงจะรวยเลยไม่มีครับ มันเริ่มแบบนี้แหละมันเริ่มจากการที่ขนาดสมัครยังสมัครไม่ถูกเลย กดถอนเงินยังไงวะเนี่ยมันเริ่มแบบนี้แล้วแต่พอพี่ทำได้แล้วมันจะทำได้เลย
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้เป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้ครับพี่ ไม่ใช่เวลาของการพี่มาพาพี่มาเสี่ยงโอเคไหมครับ
ค่ะ
อย่าบอกว่าเอ้ยทำไมโค้ชไม่เห็นนำเลยผมนำได้ตลอดเลย พอยิ่งผมนำพี่เทรดเยอะผมได้อะไรครับ
IB ได้ค่ะ IB
แล้วผมจะสอนเพื่อ ผมจะสอนพี่ทำไม ในเมื่อผมพากดเทรดไม่ดีหรอ ผมได้ค่าบีไหมครับพี่กดเงินวิ่งเข้ากระเป๋าผมเลยดีไหม
ได้
ผมจะมานั่งพูดทำไมเนี่ย พอกดเมื่อไหร่เงินวิ่งเข้าหาผมเลย แต่วันนี้ ถ้าพี่กด แล้วพี่เสียล่ะ ผมก็ต้องหาคนที่เป็นแบบพี่ใหม่จริงไหมครับ
ค่ะ
เกมพวกผมคือทำให้พี่อยู่ครับ
อืม
ไม่ได้ทำให้พี่ไปครับ พี่ก็ต้องคิดเหมือนผม ลูกค้าทุกคนคือเขาเป็นคนที่เขาเทรดแล้วทำเงินให้เรา โดยที่เขาไม่ได้มาจ่ายให้เรา เราได้ค่าธรรมเนียมครับ พี่ก็จะเหมือนกัน ถ้าเมื่อไหร่ที่พี่เริ่มเข้ามาทำ พี่ก็จะเห็นว่าลูกค้าสำคัญขนาดไหนผมถึงบอกเลยบางคนกดผมด่าเลย
ค่ะ อืม
พี่กดไม่ได้ เอาเงินกูอ่ะมันก็เรื่องของพี่เท่านั้น
อ๋อ
ถูกไหมครับ แต่ถ้าพี่เองเชื่อแล้วไปด้วยกันมันจะไปกันยาวครับ มันอยู่ที่ว่าพี่วางเกมแบบไหนถ้าพี่วางเกมเร็วไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวผมพากดทั้งวันเพราะผมนำเทรด3เวลาเอาไหม
อืม
เอาเข้าเลยพี่ ผมได้หลอดอยู่แล้ว แต่พี่เสียผมไม่รู้นะ ถูกไหมฮะ แต่ถ้าพี่มีความรู้ล่ะ ถ้าพี่รู้แบบนี้ล่ะพี่อยู่ไหม
อยู่
พี่ได้ตังค์ผมได้ตังค์โอเคไหม ธุรกิจมันวินไงครับ พี่ก็จะคิดแบบนี้กับลูกค้าพี่เหมือนกัน แล้วในเมื่อลูกค้าเรามากขึ้นคนที่เทรดเราเยอะมากขึ้นสิ่งเกิดขึ้นคืออะไรครับ เราก็ passive ได้เลย
อืม
พอทุกคนเก่งไหมครับ
เก่ง
เก่งแล้วทีนี้ผมต้องตื่นพร้อมพี่ไหม
ไม่
ผมห้ามพี่เทรดได้ไหม
ไม่
ไม่ได้แล้วครับ เขาเทรดยาวเลยครับ เราก็ได้เงินตลอดไหม
ได้ตลอด
นี่คือข้อดีของเกมนี้ครับ เพราะนั้นไม่มีสิ่งอื่นใดเลยอยากให้พี่เข้าใจใครที่ยังไม่มั่นใจมี demo ให้ลองครับ ในซูมได้เลยครับใครที่ไม่มั่นใจสมัคร demo ก่อน เอาให้ชัวร์ก่อนเอาให้เก่งก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าใน selection เราไม่ได้มาชวนกันเทรดครับ เราไม่ได้ move มาเทรดครับแต่เรากำลังมา move มาเจอ product ที่มันช่วยนักเทรดครับ
อืม
แล้วเรามีหน้าที่คืออะไรครับส่งต่อครับ แล้ววันนี้เราจะรวยไปด้วยกัน คำว่ารวยของผมคือไม่ได้เงินในพอร์ตครับมันรวยจากการที่เราเป็นนักการตลาดที่ดีครับ แล้วเป็นนักดูแลลูกค้าที่ดีครับ
โอ้โห
โอเคไหมครับ อันนี้สำคัญนะ เดี๋ยวผมพากดเลยกดไหมครับ
พร้อม
เนี่ยกลับ
ไม่กดแล้วไม่กดแล้วมีวินัย
พอกลับมาเรื่องเดิมไม่กดอีก
พูดมาที่เหนื่อยพูดมาก็เหนื่อยเลย
โอเค ไม่มีปัญหาไอ้เรื่องกดมันกดได้ แต่กดโดยที่ว่าวันนี้เราต้องรู้ตัวเองไหมครับ
ต้องรู้
รู้ตัวเองหลอดต้องเอ้ยหลอดเราบางทีเราเห็นเขาได้เยอะเราเอาเขาเท่าเขาได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
ใจไม่เท่ากันนะครับใจคนเราไม่เท่ากันพี่ต้นเปิดพอร์ต
บิน แม่งบินไปแล้วครับ
บินไปแล้ว แล้วเมื่อกี้ไม่เข้ากันละ ล้อเล่นล้อเล่นใจเย็นใจเย็นรู้งี้นะเข้าเรามันแบบมันแรงผลักดันเมื่อกี้นี่ไง เมื่อกี้มันบอกอยู่แบบพี่ต้นเปิดจอใหญ่เลย ไม่ต้องอย่าเพิ่งเอาเยอะก่อน
เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่
เอาเยอะออกก่อนเอาเยอะออกก่อนเอาจอ เมื่อกี้ใครบอกลงแล้วเมื่อกี้ ลงไหมเมื่อกี้
ไม่ลง
ไม่
ออกตรงนี้มันลงมานี้เฮ้ยมันลงแน่ไม่ใช่ครับเพราะอะไรฮะ
ค่ะ
เพราะเทรนมันขึ้น
ถ้าพี่มองตรงนี้ไม่ออก ไปทำ30 30 30
30อันนี้30ครับอันไหน30พี่
กราฟเปล่าเอาเดียวเลยพี่ต้นเดี๋ยวงงคนใหม่
แป๊บนึงนะพี่
เนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้ผมกดไว้ตั้งแต่ตอนไปกินน้ำข้างนอกนะครับ
โอเคพี่
อันนี้พอร์ต อันนี้ไปกินน้ำข้างนอก น่าจะเกือบหมดแล้วนะครับน่าจะฟ้าเกือบหมดแล้ว
ว้าว
อันเนี้ยดีไหม
ดี
พอเรารู้แบบนี้เราไม่ต้องดูไหมเห็นผมดูกราฟไหม
ไม่
แทบไม่ได้ดูเลยครับแต่มันแบบนี้ work ไหม
work
เอาละจะบวกหมดทุกไม้ละ ผมต้องบอกไง ถ้าพี่เข้าใจนะพี่จะไม่ต้องมานั่งดูทุกวันเลยไม่ต้องมานั่งดูตลอดเวลาครับเราแค่มองมันออก เห็นไหมพอครับเมื่อกี้เรามองตรงนี้ใช่ไหมครับราคายังไม่ขึ้นใช่ไหมครับเพราะอะไรครับ เพราะว่ามัน ครึ่งชั่วโมงเปลี่ยนทีนึง เพราะฉะนั้นเราจะมองออกว่ากราฟเนี่ยอาจจะขึ้นมาย่อลงเห็นไหมครับเกิด low ใช่ไหมครับมันกำลังจะขึ้นหรือเปล่า ตามจินตนาการมันกำลังขึ้นไหมครับโครงสร้างมันกำลังจะขึ้นไปถ้ามันพ้น high ตรงนี้แปลว่าโครงสร้างสมบูรณ์ขึ้นไหม ก็คือว่าปุ๊บขึ้นมานี่เป็นเกิด high ลงมาเป็น low ใช่ไหมครับถ้าขึ้นไปพ้นตรงนี้แปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันกำลังจะขึ้นต่อ
เก่ง
ฮะ
เก่งนะบอกเลยนะ
ฮะ
เก่งนะ
ก็โค้ชสอนดีค่ะ
ให้เข้าใจ ถ้าสอนให้ท่องจำไม่ต้องพูดย้ำครับแต่อันนี้สอนให้พี่เข้าไปเข้าใจมันจริงๆอีกหน่อยพี่จะมองปุ๊บรู้เลยยังนี่ยังไม่ถึงครับ เพราะฉะนั้นถ้าพี่มองแบบนี้ได้ ก็ทำกำไรได้เอาว่าเนี่ยนั่งแป๊บเดียวเนี่ยนั่งงงๆแป๊บเดียวเนี่ยได้ตังค์ละ เนี่ยในขณะที่บรรยายเนี่ย อันนี้บวกละ
ขึ้นโหดมากครับ
อันนี้บวกละบวกเพราะอะไร เพราะผมดู time frame ใหญ่ไปแล้วว่ามีโอกาสขึ้นอ่ะไปดู time frame H1 หน่อย
คิดว่า
ยิ่ง time frame ใหญ่เท่าไหร่ความนิ่งยิ่ง นิ่งเท่านั้น มันเกิด แรงอะไรครับอย่างนี้
ผลักดัน
สนับสนุนไหมเห็นไหมครับว่าทิศทางเนี่ยมีโอกาสทำให้ราคาขึ้นต่อตรงนี้
แรงผลักดัน
อืม
ลงมาย่อเห็นไหมขึ้นต่อเห็นไหมครับเพราะนั้น
ค่ะ
พี่ดูตรงเนี้ยพี่อ่านออกเลย
อันนี้ขึ้นต่อแน่นอนใช่ไหมคะโค้ช
ไม่บอกครับ
<laughs>
โอ้แต่5 นาทีพุ่งดีนะ พุ่งดีมาก
ผมก็จะบอกว่าผมอยากให้พี่เข้าใจ อ่ะแต่สำหรับคนที่มองตรงนี้ยังไม่ออกผมมี help ครับกด help หน่อย
ว้าว
สิ่งที่เกิดขึ้นคือพี่จะเข้าต่อเมื่อมันเกิดสัญญาณเท่านั้น ถ้าเอาชัวร์นะครับ อย่างที่บอกว่า time frame H1 เนี่ย ถ้าพี่เข้าตามมันเนี่ยอย่างน้อยมี 500 ถึง 1,000 จุด 500 จุดเยอะไหม
500 จุด
นึกภาพตามนะถ้าพี่ออก1หลอด500 จุดคือ500 เหรียญครับ
อืม
อืม
ถ้าพี่ออก 0.10 500 จุดคือเท่าไหร่ครับ
ห้า
50
50 เหรียญถ้าพี่ออก 0.0 ไม่ได้ อ๋อนี่สรุปผมไม่ใช้ไมค์เลยเนี่ย
รู้ว่าเสียงไม่ออกเออ
เสียงกูดังไปไหน ทำไม พี่ไม่ได้ยิน
กดตั้งนาน
ถ้า 0.01 500 จุดเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบ
5 เหรียญ
5 เหรียญ
เกินเป้าเราไหม
เกินค่ะ
เกินเป้าแล้ว
เกินสายยาง
ทำไงดีอ่ะ
ก็คันต่อ <laughs> รอนิ้วรอนิ้ว
ก็ คันเหมือนกัน
การบรรยายเหมือนเดิม
ไม่มีผลอะไรพี่
อืม
เพราะนั้นแต่ถ้าพี่มองว่าเฮ้ยระยะชั้นน่ะฉันไม่ต้องเอาต้องการเยอะขนาดนั้นก็ล่น
ไม่หยอกค่ะ
time frame ให้เล็กลง M30
อืม M30
M30
M30 เป็นไง สัญญาณมายังครับ วิธีการใช้ help หนึ่งเปิดเข้ามาเจอ uptrend ใช่ไหมครับไม่ต้องรู้เลยว่าขึ้นหรือลงรู้เดียวว่า
อืม
รู้แล้วว่าอัพขึ้น
up เราจะรอคำว่า
บาย
buy เท่านั้นเป็น sell แบบนี้มาเทรดไหมครับ
อื ม
ไม่
ไม่
ถ้าเราคันอ่ะ
ไม่เอา
ก็เตรียมแตก
ไม่แตกครับ
เออไปครับไปเกาก่อนถูกต้องพี่
ถ้าคันก็หาคาราไมล์ทาก่อน
เออ
โอเคไหม เพราะนั้นเราจะไม่เชื่อเขาครับเพราะว่าเป็นการย่อตัวของกราฟครับอันนี้เราครอบเครื่องมือมันเลยทำให้พี่มองไม่ออกแต่ถ้าเป็นคนใหม่เราเทรดตามมัน
อื ม ค่ะ
100% เลยครับก็คือถ้าเกิดสัญญาณ buy แล้วก็เข้า buy ครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะแจ้งให้พี่เลยใครที่มีเทเลแกรมมันจะเด้งเลยว่าเข้าตรงนี้ TP1 TP1 คืออะไร
ไม้ที่หนึ่ง
TP1 คืออะไรครับ
คือแบบเหมือนมันจะลงแล้วมันจะทำกัน
ระยะตั้งปิด ระยะตั้งปิด สมมุติพี่ตั้ง TP 1แปลว่าระยะของพี่ต้องการตามระยะของเขา อันนี้เขาประมาณ 200 จุดใช่ปะหรือ 300 200 จุด
M30 200ครับ
แปลว่าสิ่งเกิดขึ้นคือเราจะรู้แล้วว่า 200 จุดอะขนาด lot size เท่าไหร่ได้ตามเป้าของเรา เข้าใจไหมครับ เช่น พี่ออก 001 200 จุดเป็นกี่เหรียญ
2เหรียญครับ
เลยไหม เชื่อไม่ได้เลยเป้าเลยวะ
เออเลยเป้า
แล้วถ้าพี่ปิดก่อน1เหรียญน่ะ
ก็ยังไม่
ก็ได้ไง
อื
แปลว่า
ม
อันเนี้ยมันพาทำอะไรมากกว่า 200 เอ้ยมากกว่า 100 จุดละ 100 จุดถามว่าเสี่ยงไหม นิดเดียวเองนะ
เสีย
เห็นปะแปลว่าถ้าเรามี skill 1%เราเก็บแค่100เองนะครับ 100 จุดน้อยมากนะ แค่แบบอะไรวะ ตั้งอะไรวะเนี่ยเข้าแล้ว
นี่ไม่กี่จุดก็เก็บแล้ว
บางคนเห็นฟ้าไม่ได้ เขาเรียนมาบอกว่าเห็นฟ้าต้องรีบปิด
อืม
ถ้าสีแดงให้เปิดถือก่อน
อ๋อ
จำผิดสีไง
อ่ะ <laughs> จำผิดสี
ใช่ป่ะ ถ้าสีแดงให้ถือไว้
อืม
ถ้าสีฟ้าเป็นไง เห็นเมื่อไหร่กูปิดเมื่อนั้น ยังไม่ทันเหรียญเลยกูปิดแล้ว
เออ
ไม่เอานะ
เออ
สีแดงไม่ต้องถือเยอะนะครับ เยอะไม่ดี
อ๋อ
เพราะนั้นเรารอครับ เกิดสัญญาณ uptrend รอสัญญาณคำว่า buy แค่นั้นเองครับ ง่ายมาก ผมบอกเลยมันเหมือน
อืม
GPS มันทำหน้าที่เหมือน ต่อไปนี้พี่จะไม่ต้องเดาเลย เพราะมันกรองออเดอร์ให้พี่เลย อ่ะ ผมยกตัวอย่างง่ายๆ พี่เคยเทรดหุ้นไหมครับ
ไม่เคย
ไม่เคย รู้ไหมครับว่าหุ้นเขาซื้อยังไง ซื้อถูกขายแพง
อืม
ซื้อถูกขายแพง เหมือนพี่ไปซื้อของเก็งกำไรอ่ะ พี่จะซื้อตอนถูกเพื่อขายตอนแพง ได้แค่นั้นไม่เหมือน forex เพราะนั้นถ้าพี่เทรดหุ้นนะ มี Help เนี่ยช่วยได้เยอะมาก
อืม
เพราะเวลาซื้อหุ้นเราดูจากอะไรครับ
กราฟ
ไม่รู้ดูจากอะไร กูไปดูว่าเขาปิดงบเท่าไหร่กูก็ไม่รู้
จากกราฟ
จริงไหมครับ ข่าวมายังไงก็ไม่รู้จริงไหมครับ แต่ถ้าพี่มี Help พี่จะรู้แรงตลาดพี่ต้นเปิดปตทให้ดูหน่อย
อืม
ปตท
ตัวนี้นะครับ ใครที่เทรดหุ้นอยู่โคตรมีประโยชน์ เพราะมันไม่ได้แค่ดู forex ครับ มันดูหุ้นในตลาดได้เลยทุกตัวครับ พี่เทรดตัวไหนอยู่